คืนวันหนึ่ง อาจารย์จันทร์ได้เจริญภาวนาเข้าสู่สมาธิตามปกติ เกิดนิมิตไปว่าตัวของท่านกำลังค้นหาพระพุทธรูปทองคำ แต่ค้นหาเท่าไหร่ก็ไม่พบ กลับปรากฏยักษ์และอสุรกายตัวหนึ่งผุดขึ้นมาตรงน้ำตกสะอาม เปรตอสุรกายตนนั้นเป็นผู้หญิงรูปร่างสูงใหญ่มหึมา ผิวดำเป็นมัมมะเมื่อม ผมยาวสยายลงมาเต็มแผ่นหลัง เปลือยกายท่อนบน นมสองเต้าหย่อนยานและใหญ่มาก ท่อนล่างนุ่งผ้าเตี่ยวผืนเล็กๆ ปิดบังส่วนสำคัญเอาไว้ พระอาจารย์จันทร์จึงได้ถามเปรตอสุรกายตนที่ยืนอยู่ตระหง่านตรงหน้าของท่านด้วยความสงสัยข้องใจไปว่า ท่านมายืนอยู่ที่นี่ทำไม เปรตตนนั้นก็ได้ตอบคำถามของพระอาจารย์จันทร์อย่างไม่ลังเลแต่ประการใด ข้าพเจ้าเป็นยักษ์อยู่ที่ถ้ำน้ำตกสะอามนี้ เพราะที่นี่คือที่อยู่ของข้าพเจ้า พระอาจารย์จันทร์ยังได้ถามต่อไปอีกด้วยความข้องใจ ทำไมต้องเป็นยักษ์มาอาศัยอยู่ที่นี่ด้วยล่ะ เปรตอสุรกายตนนั้นจึงได้ตอบพระอาจารย์อย่างไม่อายว่า เพราะแต่ก่อนเคยทำบาป บาปอะไรหรือ พระอาจารย์จันทร์ซักถามต่อ เมื่อชาติก่อนนานมาแล้ว ชาตินั้นข้าพเจ้าเกิดเป็นมนุษย์ แต่ข้าพเจ้าเป็นผู้ทุจริตประพฤติมิชอบ มีจิตนอกรีด นอกรอย ไม่ซื่อสัตย์ต่อผู้ที่เป็นสามี คบหากับชายอื่นมาเป็นชู้คู่สวาท นอกจากนี้ข้าพเจ้ายังเกเร และเมื่อสามีจับทุจริตได้ ก็หลอกสามีว่าไม่ได้ทำ ไม่ได้ร่วมประเวณีกับชายใด ด้วยบาปอันเป็นอกุศลกรรมที่ก่อไว้ ทำให้ข้าพเจ้าได้มาเกิดเป็นยักษ์อยู่ที่นี่ พระอาจารย์จันทร์นิ่งฟังด้วยความสนใจ และเกิดสังเวชในเวรกรรมเก่าของสัตว์โลก เวลานั้นท่านมีแต่ความสลดหดหู่ใจ มิทันจะได้ถามว่าเป็นยักษ์หรืออสุรกาย อยู่ที่นี่มานานเท่าไหร่แล้ว นึกถึงแต่เรื่องของพระพุทธรูปทองคำที่ญาติโยมลบเล้าถามท่านเสมอ พระอาจารย์จันทร์จึงถามออกไปว่า ที่ถ้ำสะอาม ที่แห่งนี้ เขาว่ามีพระพุทธรูปโบราณอยู่ใช่หรือไม่ มีใช่ไหม พระอาจารย์ย้ำอย่างหนักแน่น มี มีอยู่ พระอาจารย์จันทร์เมื่อเห็นคำตอบก็รู้ว่าเริ่มคำทางมาถูกแล้ว จึงถามต่อเพื่อที่จะได้ความชัดเจน ท่านรู้จักที่อยู่ของพระพุทธรูปบ้างหรือไม่ ยักษ์อสุรกายตนนั้นก็ตอบตรงๆว่า รู้จัก ถ้าอย่างนั้นช่วยบอกได้ไหมว่าอยู่ที่ไหน เมื่อโดนรุกหนักเข้า เปรตอสุรกายตนนั้นก็ส่ายหน้าพร้อมกับพูดว่า ไม่บอก แต่พระอาจารย์จันทร์ก็ยังไม่หยุดถาม ยังรุกต่อไป ทำไมถึงไม่บอกล่ะ คำตอบสวนกลับมาทำให้พระอาจารย์จันทร์สะดุ้ง เพราะเปรตตนนั้นพูดออกมาตรงๆว่า เพราะข้าพเจ้าเกลียดชังท่าน พระอาจารย์จึงได้ลุกต่ออย่างไม่หยุด เกลียดชังเราทำไม เกลียดเพราะท่านละทิ้งข้าพเจ้า อย่าจากข้าพเจ้า พระพุทธรูปนั้นมีอยู่แต่มองไม่เห็นหรอก เมื่อยักษ์อสุรกายกล่าวมาเพียงเท่านี้ พระอาจารย์จันทร์ก็รีบถอนออกจากนิมิต แล้วมานั่งพิจารณาถึงนิมิตที่เกิดขึ้น ก็เกิดสังเวชสลดในใจ บุพกรรมของอสุรกายตนนั้น ท่านจึงได้แผ่เมตตาไปให้ นับจากวันนั้น พระอาจารย์จันทร์ก็ไม่เจอร่างของอสุรกายของผู้หญิง ผู้มีกรรมนั้นอีกเลย การกล่าวตัดพ้อของอสุรกายหญิงตนนั้นต่อพระอาจารย์จันทร์เป็นความจริงคือ ในอดีตชาติไม่รู้ว่ากี่ภพกี่ชาติมาแล้ว อสุรกายหญิงตนนี้ ได้เกิดมาร่วมภพร่วมชาติกับพระอาจารย์จันทร์ อสุรกายตนนี้ได้เกิดเป็นมนุษย์เพศหญิง และมีวาสนาได้ร่วมชีวิตกับท่าน แต่แทนที่จะประพฤติตัวให้อยู่ในกรอบประเพณีและศีลธรรม นางกลับประพฤตินอกกรอบ นอกรอย โดยนอกใจไปคบหาชู้ จนกระทั่งสามีจับได้ แต่แทนที่นางจะยอมรับและกลับใจ เพื่อที่จะหันมาประกอบกรรมดี ไม่ตกเป็นทาสของกามราคะทุกครั้งที่จับได้ และไล่ทัน นางจะปฏิเสธเสมอ ไม่ยอมรับการกระทำชั่วช้าของตนเอง ครั้นชายผู้เป็นสามีทนไม่ได้ กับความประพฤติอันชั่วช้า ก็ขอหย่าร้าง แต่นางกลับโกรธแค้น จิตใจของนางจึงบ่มเพาะอยู่ด้วยแรงอสุรกรรมสามประการ คือประพฤติมิจฉาทิฐิร่วมประเวณีกับชายอื่น ซึ่งไม่ใช่สามีของตนเองด้วยเจตนาไม่บริสุทธิ์ ประพฤติผิดด้วยวาจา คือพูดโกหกหลอกลวงสามี จิตคิดประทุษร้ายสามี เมื่อเขาเลิกลาหย่าขาดไปด้วยเหตุผลอันควร กับมีความเครียดแค้นพยาบาทเข้าครอบงำจิตใจอย่างแนบแน่น ซึ่งเป็นความผิดอันเป็นอกุศลอย่างครบถ้วนทั้งกายวาจาและใจ ดังนั้นเมื่อตายไปแล้ว กิเลสต่างๆที่เผารนจิตใจอยู่จึงต้องไปเกิดเป็นสภาพอสุรกาย ที่มีแต่ความเครียดแค้น ได้รับความทุกขเวทนาในกรรมชั่วของตนเรื่อยมา และไม่ยอมบอกว่าพระพุทธรูปทองคำอยู่ที่ใด ด้วยเหตุผลนี้ทั้งๆที่พระพุทธรูปทองคำไม่ใช่ของผู้ใด และควรแก่การกราบไหว้บูชาเพื่อน้อมรำลึกถึงพระคุณของพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ พระอาจารย์จันทร์จึงได้กล่าวกับชาวบ้านที่พยายามค้นหาว่า อย่าพยายามกันเลย เพราะเขาไม่ยอมให้เห็น จากนั้นในคืนต่อมา พระอาจารย์จันทร์ก็ได้ปักกลดอยู่ใต้ต้นไม้ที่มีกิ่งก้านสาขาให้ความร่มรื่นบังแดดได้ ท่านได้พิจารณาแล้วว่าสถานที่ที่นี้เป็นที่ที่เหมาะสมสำหรับการใช้เจริญภาวนาอย่างยิ่ง อากาศก็เย็นสบาย ปราศจากเสียงรบกวน มีธารน้ำไหลตามธรรมชาติตลอดทั้งวัน และที่สำคัญอยู่ไม่ห่างไกลจากชุมชนเท่าใดนัก เมื่อพิจารณาอย่างรอบคอบแล้ว ท่านจึงได้ตกลงใจจะพำนักปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่ศรัทธาธรรมของท่านจากบ้านที่เป็นชุมชนและหมู่บ้านที่อยู่ใกล้เคียง ก็ได้สร้างกุฏิกระต๊อบหลังเล็กๆ ยกพื้นสูงพออาศัยบังแดดบังลม หลบฝนให้เป็นที่เจริญภาวนาแก่ท่าน ในวันนั้นเมื่ออากาศกำลังโพเพลใกล้ค่ำ พระอาจารย์จันทร์ได้ออกเดินจงกรมเพื่อเจริญภาวนาสมาธิตามปกติที่เคยปฏิบัติมาทุกวัน จู่ๆท่านก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าอย่างน่าสะอิดสะเอียนเข้ามากระทบจมูก กลิ่นนั้นมันรุนแรงมาก กลิ่นเหม็นเน่าไม่ใช่กลิ่นของสัตว์น้อยใหญ่ แต่มันกลับเป็นกลิ่นที่คล้ายกับกลิ่นซากศพคนตาย เหม็นอะไรนี่ พระอาจารย์จันทร์ท่านถามจิตในสมาธิ จิตก็ได้ตอบว่านี่เป็นกลิ่นของเปรต เมื่อรู้เช่นนั้น พระอาจารย์จันทร์จึงได้อธิษฐานจิตแผ่เมตตากุศลไปให้กับเปรตตนนั้น ในบัดดลกลิ่นเหม็นเน่านั้นก็หายไป ในตอนเช้าหลังจากกลับจากบิณฑบาตลงสู่โรงฉัน พระอาจารย์จันทร์ก็ได้สนทนากับพระอาจารย์ที่เป็นครูซึ่งได้เป็นผู้สอนและให้ความรู้แก่ท่าน ท่านเองก็ได้กลิ่นเหม็นเช่นกัน และเมื่อตั้งจิตถามดู จิตก็ตอบว่าเป็นกลิ่นของเปรต ครั้นได้แผ่เมตตาไปให้กลิ่นนั้นก็หายไป พอตกเวลากลางคืน ในขณะที่พระอาจารย์จันทร์กำลังกำหนดจิตเข้าสู่สมาธิ คราวนี้ท่านเกิดนิมิตเห็นเปรตสองตนนั่งอยู่คู่กันบนหน้าผา เปรตสองตนนั้นที่เห็นเป็นผู้หญิงทั้งคู่ มีแต่ผ้านุ่งท่อนล่าง ท่อนบนไม่มีเสื้อผ้าสวมใส่ เปลือยให้เห็นเต้านมที่หย่อนยานทั้งสองข้าง ปล่อยผมยาวรุงรัง ผิวคล้ำ ทั้งคู่หน้าตาเศร้าหมองเป็นที่น่าเวทนา ด้วยความสงสัยพระอาจารย์จันทร์จึงได้ถามเปรตสองตนนั้นไปว่า ท่านเป็นอะไร ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ เปรตสองตนนั้นไม่ยอมเงยหน้าขึ้นมา แต่ก็ตอบแบบก้มหน้าว่า พวกเราเป็นเปรตอาศัยอยู่ที่ภูผาแห่งนี้ เป็นเปรตอยู่ในสภาพนี้ตั้งแต่เมื่อไร เปรตสองตนนั้นก็ตอบออกมาพร้อมกันว่า เป็นมานานแล้ว ด้วยวิสัยของพระที่มีเมตตาแก่สัตว์โลก มักจะซักไซ้เอาความจริงก่อนที่จะแผ่เมตตา เพื่อที่จะได้ให้เจ้าของเวรกรรมนั้นหลุดจากบ่วงของความทุกข์ทรมาน พวกเจ้าทำกรรมชั่วสิ่งใดไว้ จึงมาเกิดเป็นเปรตต้องทนทุกข์ทรมานเช่นนี้ เปรตสองพี่น้องจึงได้เล่าเรื่องราว ตั้งแต่หนหลังเมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์ให้ฟังว่า เมื่อครั้งที่เกิดเป็นมนุษย์ ข้าสองพี่น้องได้เอาฝักรังไหม ซึ่งมีตัวอ่อนอยู่ข้างในมาต้มน้ำ ที่กำลังเดือดเดือด เพื่อสาวเอาใยไหมมาทอผ้า ทำกันมาเป็นเวลานานจนเป็นอาชีพ ก็ไม่รู้ว่าได้ฆ่าตัวอ่อนของไหมไปด้วยน้ำเดือดเดือด ไม่รู้ว่ากี่ชีวิต คงเป็นด้วยบุพกรรมที่ได้ทำไว้ตั้งแต่ปางก่อน เมื่อสิ้นลมหายใจในชาติที่เป็นมนุษย์จึงได้มาเกิดใช้กรรมในโลกของเปรตอสุรกาย มีแต่ผ้านุ่งปกกายเพียงแค่ไม่กี่ชิ้นเท่านั้น พระอาจารย์จันทร์ยังได้ถามต่อไปอีกว่า พวกท่านทั้งสองเมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์มีชื่อว่าอะไร เปรตตนหนึ่งก็ได้ตอบไปว่า ข้าสองคนเป็นพี่น้องร่วมท้องเดียวกัน คนพี่ชื่อทา คนน้องชื่อสี ได้รายละเอียดเพียงเท่านี้ พระอาจารย์จันทร์ก็ถอนจิตออกจากนิมิต และด้วยนิมิตอันนี้ทำให้พระอาจารย์จันทร์พิจารณาเห็นว่าการฆ่าสัตว์ทำลายสัตว์เป็นบาปจริงๆ และบาปนี้ คือกรรมที่ได้ส่งผลให้เกิดเป็นเปรตได้รับความทุกข์ทรมานไม่รู้จักจบจากสิ้น เพราะกรรมไม่ละเว้นผู้ก่อกรรม หากจะพูดว่ามันเป็นกรรมที่ติดตัวพวกเขามาตั้งแต่ยังเป็นมนุษย์ที่ได้ทำอะไรไว้ ตายไปกรรมนั้นๆก็จะไปตามและจะแสดงผล แม้จะอยู่ในโลกของวิญญาณ กรรมก็ย่อมไม่ลดละ